พบกันอีกแล้วนะครับกับ BARSSD วันนี้จะมานำเสนอประวัติคนสู้ชีวิต นั่นก็คือ ERYC ORTIS ERYC ORTIS เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เกิดที่ประเทศโคลัมเบียนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับ เป็นเด็กตัวเล็กๆ คนหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะครับ เกี่ยวกับวงการกีฬานี้โดยสิ้นเชิงนะ เขาเริ่มได้อย่างไรนะครับ เขาอาศัยอยู่ในเมืองเล็กในโคลัมเบียนะครับ เมืองวัลเลดูปา วัลเลดูปาเนี่ยก็เป็นเมืองที่ไม่ค่อยดีมากนักนะครับ พ่อแม่เขาหย่าร้างกันนะครับ โดยแม่ของเขาเนี่ยย้ายไปที่ประเทศสเปน ซึ่งเขาก็อยู่กับพ่อเขาที่โคลัมเบียนะครับ แล้วก็จะมีพี่ชายสองคนและน้องสาวหนึ่งคนนะครับ พออีริกอายุ สิบเอ็ด ปีเนี่ย ชีวิตเขาก็แย่ลงแย่ลงนะครับ ติดเพื่อนนะครับ ไปในทางที่มีแต่อบายมุขครับ และได้เลิกเรียนตอนอายุ สิบสาม ปี พ่อเขาเห็นอย่างนั้นนะครับ เลยดึงเขาตอนตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีมาทำงานที่ร้านอาหารกับพ่อของเขาเลย ก็คือไม่เรียนหนังสือแล้ว หลังจากนั้นครับ อีริกก็ได้ย้ายตัวเขาเนี่ยไปที่ประเทศสเปนครับ ไปหาแม่ของเขา ใช้เวลา หนึ่ง ปี ก่อนที่จะย้ายมาที่ฝรั่งเศสครับ เพราะว่าเขาคิดว่าอยู่กับสเปน อยู่กับแม่เขาเนี่ย เขาไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตเลยครับ เขาจึงย้ายออกมาคนเดียวครับ ที่ประเทศฝรั่งเศสที่มักเซย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตของเขาครับ ที่มาอยู่ในวงการ street workout อีริกครับ มองตัวเองว่าเป็นคนที่ผอมแห้งแรงน้อยครับ เขาได้เพิ่งเข้ามาอยู่ในประเทศฝรั่งเศสครับ เขาไปสวนหย่อมเนี่ยทุกวันเลย เขาบอกว่าเขาอยากจะออกกำลังกายที่สวนสาธารณะทุกวันเลยครับ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองครับ แล้วก็หางานที่มันดีกว่านี้ ก็เขาก็ได้ไปเริ่มต้นในการวิ่งครับ วิ่งรอบสวนนี่แหละ วิ่ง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  จนวันหนึ่งครับ เขาไปเจอกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับ ตอนนั้นเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าวิดพื้นเป็นอะไรนะครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดึงข้อคืออะไร เขาเห็นคนคนหนึ่งครับ ในกลุ่มนะครับ โอ้ แข็งแรงมากเลยครับ ดึงข้อได้ วิดพื้นได้นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ย คือเขายังทำอะไรไม่เป็นเขาก็วิ่งแล้วก็ซุ่มมอง วิ่งแล้วก็ซุ่มมอง อยู่ทุกวัน อยู่ทุกวันนะครับ จนวันหนึ่งครับ เขาเลยรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปหาเลย เดินเข้าไปถามว่าเนี่ยมันคืออะไร อันนั้นมันคืออะไร นั่นแหละครับ คือสิ่งที่อีริกครับ ได้รู้แล้วว่า เฮ้ย นี่แหละ สิ่งที่เขาต้องการ ต่อมาครับ อีริกไม่วิ่งครับ อีริกไปสวนแล้วก็มุ่งเข้าไปที่บาร์ มุ่งเข้าไปที่บาร์ทุกวัน ฝึกจนแข็งแกร่งครับ ฝึกจนแบบว่าคนในกลุ่มเนี่ยยอมรับเขาครับ และเขาครับสร้างปรากฏการณ์ก็คือ ทำ full planche ได้ ในกลุ่มนะครับ เป็นคนแรกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ยังไม่พอครับ ปี สองพันสิบสี่ ลงแข่งเลยครับ ในรายการ Street Workout World Championship ที่รัสเซียครับ ในปีนั้นครับ ปี สองพันสิบสี่ ERYC ได้แชมป์ เขาเลยมองตัวเองว่า เฮ้ย กูมาถูกทางละ ทำไมมันง่ายได้อย่างนี้ ไอ้ปีแรกกูก็ได้แชมป์เลย เขาเลยสักครับ นี่นะครับ เป็นที่มาของรอยสักครับ สังเกตได้ว่าปีนั้นครับ เป็นแชมป์แล้วไปสัก ข้างหลังเลย Street Workout เขาบอกว่า Street Workout คือชีวิตของผมครับ คือก็คือถวายเลย ถวายให้กีฬานี้เลย คือเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เขามองละ เขามองดูตัวเองละ คือเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ จากนั้นยังไม่จบครับ ปี สองพันสิบห้า รายการเดียวกันครับ ก็คว้าแชมป์อีกครับ โอ้ กลายเป็นแบบว่า เฮ้ย ผมแชมป์อีกแล้ว ทำไมมันง่ายได้อย่างนี้ ERYC ก็ ไปต่อครับ สุดๆไปเลยครับ ปี สองพันสิบหก ครับ ไปเล่น King of the Bar ครับ ได้แชมป์อีกแล้ว เป็นแชมป์อีกแล้ว ERYC ก็ เฮ้ย มันง่ายจังเลยอ่ะ เป็นแชมป์นะครับ แต่ในปี สองพันสิบหก คือ อ่า กีฬา World Championship ตกรอบแรกครับ เฮ้ย ตกรอบแรกครับ งงกันเลยครับ ยังไม่พอครับ ไม่เป็นไรครับ ปี สองพันสิบเจ็ด แกไปดูไบครับ เหตุผลไปดูไบนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดตอนท้ายนะครับ แกไปอยู่ดูไบมานานแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ สองพันสิบเจ็ด นี่แกไปเล่น Battle of the Bar ที่ดูไบ แกก็กวาดแชมป์ไป ฆ่าทุกคนนะ ปี สองพันสิบเจ็ด นี่จะเป็นค่ายอีควานครับ ได้แชมป์ครับ ปี สองพันสิบแปด ที่ดูไบครับ Battle of the Bar ก็ฆ่าเจสมอลสปาร์ตันไปครับ เพื่อนกันครับ ฆ่าให้หมด ก็คือณตอนนั้นคือแกพีคมากครับ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆครับ มันจะจบ ยังไงครับ โอ้โห คนคนนี้ พอปี สองพันสิบเก้า ครับ เฮ้ย มาเจอกับไอเด็กระเบิด ตอนนั้นคือเด็กระเบิดนี่คือมาแบบโนเนมมากครับ โทนี่เกรส มีชื่อในระดับหนึ่ง แต่ถ้าคนนอกวงการคือไม่รู้เลย นะครับ ไม่รู้เลย คนในลึกๆเนี่ยถึงจะรู้แล้วว่าเด็กนี้มาไง ตอนนั้นคือแบบ โอ้ สื่อข่าวนี่ให้เลย ERYC กินหมูอีกแล้ว ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยกินหมูอีกแล้ว พอมางานแข่งครับ โอ้โห อะไรกันนี่ แพ้ไปครับ ERYC พลาดครับ เสียแชมป์ให้กับไอเด็ก ระเบิดนี่ครับ โทนี่เกรส นะครับผม หลังจากนั้นแกก็ทำงานของแกนะ เพราะช่วง ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นไปโควิดเริ่มมา งานแข่งเลยซาลงครับ ก็เลยยังไม่มีผลงานนะตอนนี้นะครับ ก็ ล่าสุดก็นะตัดแชมป์ให้ โทนี่เกรสไปครับผม เหตุผลที่แกมาอยู่ดูไบนะครับ ก็ได้ การยื่นมือเข้ามาช่วยของผู้ใหญ่นะครับ ให้ไปทำงานที่ดูไบนะครับ เป็นฟิตเนสนะครับ Gravity Gym แกก็เลยได้เป็นเทรนเนอร์ที่นั่นนะครับ ก็มีจัดแข่ง Battle of the Bar ก็อยู่ที่ดูไบนั่นแหละ แกก็แข่งอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือ โอ้ เป็นจุดพลิกผันของเขาเลย ที่ได้มาอยู่ดูไบคือทำเงินมหาศาลเลยครับ อีก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ จากชีวิตที่แบบว่า ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วก็มองข้ามชีวิตตัวเองไปหลายๆช็อตมาก กลายเป็นว่าเขา ถูกที่ถูกเวลาครับ ย้ายมาถูกที่ถูกเวลาก็เลย โหได้มายืนอยู่จุดนี้แล้วก็ก็เป็นคนดังในวงการเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ก็นี่คือประวัติแล้วก็ผลงานนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ แมตช์ประทับใจของผมครับ ของคนนี้นะครับ ก็คือ แมตช์ไอโทนี่เกสนี่แหละ โอ้มันมาพลิกล็อกมากนะครับ ชอบมากครับอีลิทก็รู้อยู่แล้วครับ สู้แรงเด็กหนุ่มไม่ได้ครับ แล้วก็ skill ท่าไม้ตายของเด็ก สุดยอดจริงๆครับ เด็กคนนี้ครับโทนี่เกรส อีลิทคงจะจำไปจนตายครับ และมีคำคำหนึ่งนะที่เขาบอกว่าในในสัมภาษณ์นะครับ ที่อยู่ใน แมตช์การแข่งขันนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาจะ battle เป็นรอบสุดท้ายของชีวิต อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เขาบอกว่านี่คือเข็มขัดที่เสียให้ เด็กคนนี้คือจะสืบตำนานเลยครับ ก็คือให้เด็กคนนี้สืบตำนานต่อไป แล้วเขาจะอำลาวงการแล้ว นะครับ ไม่แข่งแล้ว ไม่แข่งดูไบแล้ว ไม่แข่ง battle แล้ว ก็คอยติดตามชมแล้วกันว่าเขาจะแข่งไหม แต่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะไม่แข่งจริงๆก็ได้นะครับ คือว่าปิดตำนานอีลิทคันโตนาเลยครับ เฮ้ย อีลิทออติสสิ นั่นมันนักบอล โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับกับประวัติอันรวบรัดคร่าวๆ ที่ทำให้ทุกคนนะครับ อาจจะมีพลังครับ พลังบวกนะครับ มองตัวเองให้แบบว่ามีคุณค่า แล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือในมุมมองของ Street Workout เขาก็พัฒนาตัวเอง ในศาสตร์นี้นะครับ จนได้มาเป็นแชมป์ จนได้มาเป็นตำนาน นะครับ แล้วก็ได้งานการที่มั่นคงที่ดีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจครับ ถ้าตั้งใจไปทางไหนก็ไปให้สุดครับ คลิปหน้าครับ จะเป็นของใครประวัติใคร ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม